ที่ฝีมือใช้ได้ อาจารย์คอมเมนต์นิดนึงนะ
เตียงทีละเยี่ยม
แผลแผลกว้างไปหน่อยนึงนะโอ๊ต
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแผลถือว่ากว้างแต่ว่าโอเคครับถ้าเป็นมีดแรกนะ
นั่นละ
แสดงว่ามีความมั่นใจในการ ลงมีดอยู่
แม่นซาดิสเด้อ
ถ้าเราทำบ่อยๆอ่ะอาจารย์เหมือนอาจารย์กล้วยใช่ไหมน้ำหนักมีดเราจะรู้ไง
เอาไม่เหลืออยู่ที่นั่น
อ่าโอเคครับถือว่าเป็นประสบการณ์ ครับ <laughs> เอา
อ่าทำความสะอาดก่อน เห็นไหมทำดี
เห็นเห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้วทุกคนอยากจะทำ นะครับตองต้องอย่าแผลใหญ่แล้วลูกเพราะว่าการจับ อืมไม่รู้หมูสั่นหรือคนสั่นนะครับตอนนี้
มีดพวกเขาเนี่ยถือมือจวดเลยเฮ้ย
มีดพวกเขาจะได้อาจารย์กล้วยปาดบีดเดียวเลยอ่ะเออนั่นถูกต้องบีดอีกบีดให้ปาดอีกนิดนึง ปาดให้ลูกท้าแตกแมนให้มันแตกตัวเมื่อกี้นั่นแหละโอเควางมีดลูกวางมีด
มาละมามา
จะได้ไม่อันตรายบีบออกมาแล้วดึง
อย่างเงี้ยจริงๆให้หัน
ภาษาเราเอิ้นว่ากิ้วใส่นิ้วมือเจ้าของหายามันขาด อ่าเกี้ยวใส่มือเจ้าของเลยนิ้วมือน่ะกิ้วกิ้วกิ้วสองสามรอบไหม เกี้ยวใส่มือเจ้าของแล้วก็ดึงออกมา นี่มือใหม่ครับเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่ได้เด้อนะอาจารย์กล้วย
นี่มา
<laughs> ตรงนั้นคือคุณเอามาแต่ลูกอัณฑะแต่ว่าท่อน้ำเชื้อคุณไม่ออกมาด้วยนะครับอาจารย์บอกว่าให้กิ้วใส่มือไหม
เออดึงมา
กิ้วกิ้วกิ้วใส่มือไหมตองกิ้วใส่มือดู
ใส่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แล้ว
เฮ้ย จริงเหรอใส่เลื่อนเหรอ
ใส่หัวน้ำ
ไอ้ตอง
เฮ้ยใส่แล้ว
มีมีเข็มเย็บไหม
ดึงมาดึงมาดิดึง
อ่าใครใครรู้จักเข็มเย็บไหม ไปเอามาให้หน่อยอาจารย์กล้วยต้องเย็บเข็มนะตัวนี้ครับ ที่สองพันเจ็ดร้อย
ดึงดึงดึงกันเลยเลยแล้ว
พันเจ็ดร้อยไปอีกแล้วหนึ่งคน
เย็บ ถ้าไม่เย็บคือไส้มันไหลออกมาแบบเมื่อกี้เลยครับผม
ดึงดึงดึง
เรื่องใหญ่เลย
ดึงดึงกันแล้วก็ดึงเลยแล้ว
ใช่ไหมใช่ไส้ไหม
แม่นครับแม่น
โอ้ตายลำไส้เล็กตอง มองอาหารมาเลยขาดนี่คือตายเลยครับ นี่ก็เกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะครับเข็มขัดสั้นนะครับ คาดบ่ถึงครับ ก็ มีกรณีศึกษาครับเรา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 อาจจะไม่ได้เช็คว่า ลูกอัณฑะมีไส้เลื่อนไหมนะครับปรากฏว่าเราผ่าเปิดแผล แล้ว นะครับ ปรากฏว่ามีไส้เลื่อนครับเมื่อกี้นักศึกษาเกือบเกือบดึงไส้ออกมาแล้วครับ นะครับทีนี้ก็เลยต้องเย็บนะครับ เย็บแผลนะครับ เพื่อจะไม่ให้ไส้มันไหลทะลักออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยนะครับ แบบเคสเร่งด่วนเลยครับครับ ปลอดภัยนะครับ น้องปลอดภัยดีแล้วครับ เดี๋ยวรออีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ พร้อมเพย์จะมานะครับ ตัวละพันเจ็ดร้อยบาทครับ เดี๋ยวรอฟังข่าวนะครับ <laughs> เดี๋ยวส่งข่าวครับ แต่ก็ปลอดภัยครับผมปลอดภัยครับ